มุ่งสู่ความฝันอย่างมั่นใจ ฉันชื่อแคท ฉันใฝ่ฝันอยากเป็นศิลปิน แต่ตอนนี้กำลังท้อแท้สุดขีด เพราะไม่ผ่านการคัดเลือกครั้งที่แล้ว เพื่อนขายของฉัน แบงค์ ชื่อแบงค์ เป็นนักร้องนำวงแอปพลิกแอปลิน แม้ช่วงนี้จะไม่ได้ทำอัลบั้มแต่ก็ยุ่งมากอยู่ดี ก็เขาเป็นคนดังนี่นา วันนี้ก็ต้องแจกลายเซ็นในงานเปิดตัวอัลบั้มภาพ เจ้าชายแห่งสรวงสวรรค์ด้วย ว้าว แฟนคลับแบงค์มากันเพียบเลย งานแจกลายเซ็นสำหรับแฟนคลับของแบงค์ กรุณาเข้าแถวด้วยครับ นี่เธออย่าแซงสิ <sighs> ชะ แถวยาวจังมองไม่เห็นแบงค์เลย แบงค์ดังขนาดนี้เลย แบงค์นานขนาดนี้เชียวเหรอ คงคิดไม่ถึงว่าฉันจะมาร่วมงานต้องแกล้งให้ตกใจเล่นสักหน่อย ว้าว เห็นแล้ว ดูทำหน้าเข้าสิ งานแจกลายเซ็นสำหรับแฟนคลับของแบงค์ ชื่ออะไรเหรอครับ แนทค่ะ ฉันชอบวงแอปลิสมากมากเลยค่ะ เอ๊ะ ฉันชอบพี่จริงๆนะ นี่เป็นของขวัญรับไว้ด้วยค่ะ แบบแบบแบบเหงื่อตก ขอบคุณครับ <laughs> เขียนอะไรนะ ไปรอที่ร้านแบ็คจนกว่างานแจกลายเซ็นจะเลิกนะ ไปรอที่ร้านแม็กจนกว่างานแจกลายเซ็นจะเลิกนะ ฮิฮิสนุกจัง ทำไมเซ็นให้คนนั้นนี้นานจัง โอ้ยอย่าดึงสิอะอะรู้ไหมว่าผ้าพันผืนนี้ราคาเท่าไหร่ อ้าวพิงค์ ขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจ แพงมากไหมจะทำยังไงดีจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย อดทนไว้ต้องรักษาภาพพจน์ฉันจะซื้อให้ใหม่นะขอโทษนะเรานี่จริงๆเลยไม่เป็นไรจ้ะช่างมันเถอะขอตัวก่อนนะ อึดอึดอึด นั่นพิงกี้คนที่ได้ถ่ายอัลบั้มภาพคู่กับแบงค์ใช่ไหม พวกดารานี่เก่งเนอะ ขนาดโกรธยังทำเป็นยิ้มได้เลย แต่เขาสวยจริงๆนะ ฉันชื่อฟิงค์ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ พิงค์อยู่ในสังกัดแซม เอส เอ เอ็ม และได้ถ่ายอัลบั้มภาพเจ้าชายแห่งสรวงสวรรค์คู่กับแบงค์ โอ้โห แกรกแกรก ว่าแต่นี่มันกี่โมงแล้วนะ ฮ่าหิวจัง อ่ะ มีข้อความส่งมา งานแจกลายเซ็น คงจะเลิกแล้ว ข้อความที่ได้รับ ขอโทษที่มาพบไม่ได้แล้วจะโทรมาใหม่นะ ยอดขายหนังสือทะลุเป้าแล้ว ถือว่าถล่มทลายเลยนะ เธอนี่สมกับเป็นซุปเปอร์สตาร์สังกัด เอส เอ เอ็ม จริงๆ เย็นนี้มีงานกี่โมงฮะ เย็นนี้มีงานเลี้ยงฉลองขอบคุณ สื่อมวลชนต้องทำให้ดีๆนะ นี่จ้ะ แบงค์ นี่หมวกจ้ะ อ่ะ ขอบคุณฮะ เธอกำลังดังเพราะฉะนั้นต้องอาศัยช่วงนี้สร้างกำไรให้ได้มากที่สุดขอตัวก่อนนะครับ ตูด ตูด สงสัยแบงค์โทรมาแล้ว ฮัลโหล ฮัน แบงค์เสร็จงานแล้วเหรอ นี่เชนนะ เชนเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว เสียงแปลกๆไม่สบายใจอยู่หรือเปล่า อืม โทรมามีเรื่องอะไรเหรอ แค่ส่งอัลบั้มที่แสดงความเป็นตัวเองมากที่สุด มาก็จะมีโอกาสได้รับเลือกแล้วนะ นี่เป็นโอกาสที่จะได้เข้าวงการเธอน่าจะลองดู ถ่ายแบบนิตยสารเหรอ แต่ฉันไม่มีอัลบั้มผลงานส่วนตัวนะ งั้นตอนนี้ฉันไปหาเธอได้ไหม คือว่าฉันมีบัตรมีนัดแล้วล่ะ กับแบงค์เหรอ แต่ แต่แบงค์บอกว่าต้องไปงานเลี้ยงฉลองนี่ พอได้ยินข่าวจากเชนเรื่องเป็นนางแบบนิตยสารฉันก็ตื่นเต้นมาก ถ้าฉันมีพรสวรรค์ได้เป็นนางแบบขึ้นมาจริงๆ ฉันจะเป็น ฝ่ายบอกเลิกนัดเธอบ้างนะแบงค์ เป็นนางแบบนิตยสารฉันตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ แต่คราวนี้ฉันจะตั้งใจเตรียมทำอัลบั้มผลงานส่วนตัวให้ดีที่สุด โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะจากเล่มไม่ยากที่จะทำให้สำเร็จ ก็จบไปแล้วนะคะ จะครบห้าตอนเท่านั้นนะคะ แล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบ๊ายบายแค่นี้นะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วย แล้วสำหรับวันนี้ขอบ๊ายบายกันนะคะ บ๊ายบาย ไม่ยากถ้าอยาก ทำให้สำเร็จ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย